โอเคนะครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดี ชาวเบอร์หนึ่งสวัสดีชาว Free Fire นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการบั๊กตัวละครนะครับ จะมาสอนการบั๊กตัวละครที่ทุกคน อยาก ใช้นะครับ แต่ มันจะแอคแค่หน้าล็อบบี้ได้อย่างเดียวนะครับ มันจะไปทำ เข้าเกมหรือไปเล่นอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับทุกคน มันแค่เอาไว้แอคแค่หน้าล็อบบี้อย่างเดียวนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ มาแล้วก็จะมาเริ่มทำกันนะครับ โอเคนะครับ มาครับก่อนอื่นนะครับ ทุกคนก็เข้าไปที่ โหมด เลือกโหมดนะครับ ก็คือเลือกโหมดทะเลทรายนะครับ โอเคครับ เราเข้ามาที่โหมดทะเลทรายแล้วนะครับเราก็กด เออเริ่มเกมนะครับ เกมเราก็กดมาที่ตัวละครนะครับ กดมาที่ตัวละครแล้วก็กดไปที่ ตัวอาดัมนะครับ อาดัมแล้วเราก็เลือกตัวละครที่เราอยากแอคหน้าล็อบบี้ได้เลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ผมก็เลือกมาแล้วเนาะ ผมเลือกตัวพังไอบอลนะครับ เนี่ยอย่างเท่ครับทุกคน ทุกคนจะได้ตัวไหนก็ทำเอานะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไนท์เบอร์หนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ